สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนเนนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้เนี่ยพามาดูรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะ ราคาตัวรถที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ คันนี้สีดำนะคะหล่อมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นชุดแต่ง Victor ตัวใหม่นั่นเองค่ะ กระจังหน้านะคะ หล่อมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นแบบใหม่นะคะ มาใหม่ทั้งชุดเลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะคะอ่าเข้ากันกับกระจังหน้ามากๆเลยนะคะ มาต่อที่สกู๊ปแผ่นนะคะสกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะสันจมูกเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็โลโก้เป็นรูปม้านั่นเอง ด้านในก็จะมีคลิปเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะคะ ตัดกันกับสีดำด้านนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่กันชนด้านล่างค่ะ เป็นชุดแต่ง Victor เหมือนกันนั่นเองค่ะอ่าใส่เพิ่มเติมเข้ามาทำให้รถดูใหญ่นะคะ ปกติรถ Ford Next Gen ใหญ่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีห่วงค่ะทำห่วงนะคะ เป็นสีแดงค่ะอ่าอันนี้ทำเพิ่มเติมเข้ามานะคะทำเป็นสีแดงให้มันดูสวยมากขึ้นนั่นเองครอบไฟเพิ่มเติมความหล่อเข้าไปค่ะ คันนี้ยกถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ ไซส์อยู่ที่ประมาณ หก นิ้วค่ะ เปลี่ยนปีกนกด้วยนะคะอ่าของ by บางอีฟนะคะ แล้วก็ซีรีส์ยางค่ะ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด แม็กขอบ สิบแปด นี่เลยลายนี้นะคะ สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สติกเกอร์รอบคันลูกค้าเป็นคนเลือกสติกเกอร์เองเลยนะคะ เป็นลายอ่าพี่เสือ นะคะ พี่เสือของเรานะคะ แล้วก็บันไดข้างก็จะเป็นของ Hamer นั่นเองนะคะ แล้วก็ครอบรอบคันก็ฟิล์มติดเรียบร้อยกันสาดติดเรียบร้อย และใส่ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะคะ ตัว sunroof นะคะ ตัวนี้มีไฟนะคะ มีรีโมทด้วยนะคะ เอาไว้เปิดไฟตั้งแคมป์เวลากลางคืนนั่นเองค่ะ และ roll bar ด้านท้ายนะคะ เป็นของ Hamer ค่ะ เป็นแบบขายาวนะคะ เป็นแบบขายาวเอาไว้รัดของใช้ทำงานได้ด้วย มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อ่าด้านข้างก็จะมีบันไดเหยียบนะคะ สติกเกอร์สาดมาแล้วถึงด้านด้านด้านท้ายเลย แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เพิ่มความหล่อเข้าไปด้วยการครอบไฟนั่นเองนะคะ ครอบฝาท้ายค่ะ Ford สีแดงนั่นเองนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาเว้นโลโก้ไว้ เพราะว่าตรงโลโก้จะมีกล้องถอยหลังนั่นเองนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ และตัว คำว่า Ranger นะคะ ตัวปั๊มนะคะ ใส่อะคริลิกเพิ่มเติมเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ และกันชนด้านท้ายค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นั่นเองนะคะ มีปากนกแก้วไว้ลากจูง แล้วก็มีห่วงโอเมก้าสีแดงนั่นเองค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รุ่น Wildtrak หรือรุ่นอื่นๆนะคะ มาแต่งสไตล์ชุดแต่ง Victor นะคะ สามารถแจ้งแอนได้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อแอนได้เลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้าน แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ